สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่ ช่างอาร์ตครับ พามาชมรถฉีดยา 3 ระบบ เดี๋ยวออกมา เทสระบบให้ดูครับ คันนี้ เป็น 2 ระบบฉีดกับตัด มาแล้ว วันนี้ไม่ได้ยกให้ดูนะ ขับโดยช่างเปา เอาออกมาเทสระบบให้ดูสักนิดนะท่านผู้ชม ดินค่อนข้างจะแข็ง พอแล้ว เดี๋ยวลองฉีดให้ดูหน่อย เดี๋ยวให้ช่างเปา เทสหัวฉีดให้ดู หัวฉีดยา โอ้ใจเย็น ตัวนี้กี่หัวเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้38 หัว
38ช่างเปาจัดให้คนเดียวเลยครับคลิปนี้ มาช่วยหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ให้ช่างเปาเทสให้ดู อยู่กัน กลาง แสงแดด น่ะ ท่านน่ะ
คิดว่า ฮะ
วัยรุ่นทางกลมครับ
ลองขี่
นี่กลางปีกให้ดูเลยครับนี่ โอ้ยาวมาก เปากี่เมตรเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อย่างนี้นะหรือ
ประมาณ
อันนี้รุ่นเล็กเป็น18 เมตรครับ
โอ้18 เมตร
ครับ รุ่นเก่ามัน20 เมตร รุ่นใหญ่20
โอ้
เมตร
ครับ
มันลดประมาณ
โอ้ พุ่งเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ โอ้ แจ๋วเลยครับ อันนี้ มันอยู่กลางแจ้งเลยนะท่านผู้ชม โอ้อันนี้ใส่น้ำนะครับ เราใส่น้ำเทสให้ดูปิดอันนี้ให้หน่อย อันนี้ปิดได้นะครับ อันนี้ปิดได้ไหม อันนี้ก็ปิดได้นะครับ มีวาล์วปิดเปิดนะครับ โอเคอ๋อ ให้ช่างเปาเทสให้ดูครับ เดี๋ยวจะเลอะอู่ก่อน นะครับตรงนู้นปีกกลางไปตรงนู้นไง เก็บง่ายครับเก็บพับขึ้น เปาตัวนี้ไปชั่งน้ำหนักยัง
ยังเลยพี่
อ๋อ ไม่น่าเกินตันนะ
น่าจะตันนิดๆ
เนาะ
ไปไหนไม่ได้เป็นเรื่องยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ คันนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวยกให้ดูครับ ยกเก็บ ยกขึ้นยกลง โอ้สูงมาก นี่ครับเก็บง่ายๆครับไม่ยาก นี่นั่งดึงเอาเลยครับนี่ ยกหน่อยครับนี่ยกท้ายหน่อย เปาจอดไว้นี่ก่อนจอดไว้นี่ก่อน ตัวนี้สเปคเป็นไงรู้ไหม
ไปมันสองระบบ
ตัวนี้เป็น2ระบบ
ตัดกับฉีด
ตัวนี้ตัวเดินไฮดาร์
ครับ
ตัวนี้ปั๊มเบอร์อะไรครับ
ปั๊มเบอร์20
ปั๊มเบอร์20แล้วก็เครื่องยนต์
เครื่อง35แรงเทอร์โบ
โอ้เทอร์โบนะครับ ต้องดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ตัวท็อปไหม
ครับ
ตัวท็อปยัง
ตัวท็อป
ตัวท็อปเลยเนาะนี่ไอมีอะไรนะตัวเนี้ย สวย
มีเจ้าของรถเขาอยากได้
โอ้สวยเลยครับเนี่ย ท่อ เทอร์โบครับ เดี๋ยวให้ช่างเปา test เครื่องให้ดู มีน็อตหลุดไหม ไม่มีนะ เก็บเลยเอา อ่ะ นี่มีกาดแหวกข้าวด้วย ถอย เก็บครับ <laughs> พื้นที่มันแคบครับ เขียวมะนาว สวยจัด มีเดินหอบด้วยครับนี่
ร่วมค้างข้างนี้เลย
ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ
ใช้อย่างนั้นไปข้างหน้า ต้องเอาค้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ
กลัวคุณอยู่ตรงนี้ตลอด วันที่ไม่เกี่ยวเลยให้แน่ใจ